เด็ก 10 ขวบแค้นบาร์เซโลนา นิโก้ การิโดครับ เจ้าหนูวัย 10 ขวบ นักเตะเยาวชนของสโมสร UE ซันอันดรูครับ กลายเป็นไวรัลระดับโลกในทันทีครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ในศึกทิกแท็กคัพ 2025 คือไอ้หนูเนี่ยฝีเท้าเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ฝีปากเนี่ยเรียกว่าจี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟนเลยทีเดียว หนึ่งในประโยคที่คนพูดถึงมากที่สุดนั่นก็คือ การพูดถึงสโมสรเก่าอย่างบาร์เซโลนาที่เคยปล่อยตัวเขาออกไปในวัย 7 ขวบ โดยกาลิโดเนี่ยพูดว่าแน่นอนผมเนี่ยแค้นพวกเขามาก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยผมออกมา ผมก็ยังรอให้ใครสักคนเนี่ยมาอธิบายให้ผมฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่ผมเนี่ยโตกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าทำไม ผมมีความสุขดีกับที่ซานอันดรู ความสุขเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ นิโก้เนี่ยยังเผยว่าไอดอลของเขาเนี่ยไม่ใช่กองหน้าอย่างริโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดครับ แต่เป็นกองหลังอย่างคาร์เลสปูโยครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยพูดว่าผมชอบคาร์เลสปูโยมาก เพราะว่าเขาเนี่ยมีความดุดันแล้วก็คุมเกมในสนามได้ และสุดท้ายเนี่ยเจ้าหนูก็พูดถึงรุ่นพี่อย่างรามินยามาไว้ว่าเขาเก่งนะ ผมเนี่ยชอบวิธีการเล่นของเขา แต่เขาอายุ 18 แล้วเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเป็นเมสซี่หรือไง นี่แหละครับความในใจของเด็กใสๆวัย 10 ขวบ